ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไทวันนี้นิทานอีสปแสนสนุก2ภาษาไทยอังกฤษนะคะ มาดูกันเลยว่าจะสนุกขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า
Belling the Cat. One day, a group of mice was finding a way to beat their enemy, a cat. Many mice gave ideas. Finally, a young mouse said,
My idea is the best. You have to agree that our enemy is smart. It can approach us so quickly. So there must be a signal to tell us to escape when it is coming close. I suggest that we put a bell around its neck. Whenever we hear the bell, we know that the cat is nearby. Then we will be able to run before it can catch us.
Every mouse was clapping and agreeing with the idea. Suddenly, an old mouse stood up and asked,
Then who will volunteer to do this?
This time, every mouse was quiet and only looked at one another. Moral of this fable: it is easy to propose impossible remedies.
นิทานอีสปเรื่อง เอากระพรวนไปผูกคอแมว วันหนึ่ง พวกหนูมาประชุมหารือกันอย่างคร่ำเคร่ง เพื่อหาวิธีเอาชนะเจ้าแมวศัตรูตัวฉกาจของมัน หนูหลายๆตัวแย่งกันออกความเห็น สุดท้าย หนูหนุ่มตัวหนึ่งก็ลุกขึ้นพูดว่า
ข้าว่าวิธีของข้านี่แหละดีที่สุด พวกเจ้าคงเห็นด้วยว่าศัตรูของเรามีเล่ห์เหลี่ยมและเข้าถึงตัวเราได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นต้องมีอะไรเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่ามันกำลังเข้ามาใกล้แล้ว เราจึงจะหลบหนีได้ทัน ข้าขอเสนอให้เอาลูกกระพรวนไปแขวนไว้ที่คอของมัน ทีนี้เมื่อไหร่ที่ได้ยินเสียงลูกกระพรวน พวกเราก็จะรู้ทันทีว่ามันเข้ามาใกล้แล้ว จะได้รีบหนีไปก่อนที่จะถูกจับ
พอฟังจบ หนูทุกตัวก็ปรบมือเห็นด้วยกันเกรียวกราว จนกระทั่งหนูแก่ตัวหนึ่งถามขึ้นมาว่า
แล้วใครจะรับอาสาไปทำหน้าที่นี้ล่ะ
คราวนี้หนูทุกตัวต่างพากันมองหน้าเงียบกริบ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเสนอแนะย่อมง่ายกว่าการลงมือทำ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สาวผู้ไทยเจ้าคืองามแท้ละเบอ งามใดเพอหรือเจ้านั่นงามใดแม่